สวัสดีค่ะ ครูเสาสุภชาจิตอารี ลีลาศเพื่อสุขภาพและกีฬา ฝึกลีลาศง่ายๆได้ทุกที่ทุกเวลากับครูเสาค่ะ คลิปนี้เป็นจังหวะ Samba นะคะ ซึ่งเป็นจังหวะในประเภทลาตินอเมริกัน เดี๋ยวเราไปฝึก สอง figure สำหรับ beginner หรือคนหัดใหม่ค่ะ ใน figure Basic Movement ใน Natural Basic และ Side Basic ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกตามด้วยกันเลยค่ะ ทุกครั้งที่เราจะเต้นลีลาศให้เราจัดระเบียบร่างกายหรือจัด posture ของเราให้ยืนตัวตรง และยืดกระดูกสันหลังของเราให้ยาวที่สุดนะคะ Samba เป็นจังหวะในลาติน เราก็จะยืนส้นเท้าชนกันปลายเท้าเฉียงออกค่ะ และ Samba เป็นจังหวะที่มี bounce เดี๋ยวเรามาฝึก bounce ด้วยกันเลยค่ะ เราทำ bounce ดันหัวเข่าเก็บหน้าท้อง one two three four one two three four five six seven eight พอเราฝึกเบาแล้วเดี๋ยวเรามาทำ basic นะคะ จากด้านหลังเริ่มจากถอยหลังเท้าซ้ายแล้วขึ้นหน้าเท้าขวาค่ะ ให้เรานับอะยืดเข่าขึ้น แล้วถอยหลังเท้าซ้าย one อะ two ยืดเข่าอะ three ขึ้นหน้าเท้าขวาอะ four ยืดทำซ้ำค่ะอะ one อะ two อะ three อะ four หรือเราจะนับ one two ทั้งสองเท้าเลยก็ได้นะคะอะ one อะ two ขึ้นหน้าเท้าขวาอะ one อะ two อะ one อะ two อะ one อะ two เราเริ่มจากถอยหลังเท้าซ้ายนะคะ ยืดเข่าขึ้นเรานับอะ เหยียดขานะคะ one หย่อนเข่าค่ะ แล้วก็ยืดอะ two อะ one อะ two เวลาที่เรานับอะให้เรายืดขึ้น พอเป็นตัวเลขเข่าเราหย่อนงอลงค่ะ one พออะ เรายืด two เข่าเรางอนะคะ เป็นตัวเลขอะยืดเข่า one ตัวเลขเข่างอ พออะกดเท้าและยืด two ตัวเลข ตัวเลขเข่างอนะคะอะยันพื้นแล้วเข่าตึงค่ะ ต่อไปเราทำ side basic ค่ะ Side basic ก็คือไปข้างๆนะคะ เราไปจากข้างซ้ายก่อน อะ one อะ two อะ one อะ two เวลาเรานับอะเราก็ยืดขึ้น พอตัวเลขเข่างอ พออะยืดขึ้น ตัวเลข two เข่างออะเรายืด one พอเราอะยืด two อะ one อะ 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 two เดี๋ยวเรานำสอง figure มาซ้อมรวมกันนะคะ เริ่มจาก Natural basic และต่อด้วย Side basic ค่ะ เดี๋ยวเริ่มฝึกตามครูเสาจากด้านหลังเลยนะคะ เริ่มจาก Basic ถอยหลังเท้าซ้าย one two three four five six seven eight one two three four five six seven eight แล้วเราก็วนกลับไปเริ่มต้น Basic ใหม่ค่ะ one two three four five six seven eight แล้วต่อด้วย Side basic ค่ะ one two three four five six seven eight เท้าซ้าย one two three four five six seven eight ต่อด้วย Side basic แยกข้างค่ะ one two three four five six seven eight one two three four five six seven eight one two three four five six seven eight เริ่มใหม่ one two three four five six seven eight one two three four five six seven eight กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆมาเรียนลีลาศด้วยกันกับครูเสานะคะ แล้วก็ถ้าหากว่ายังไม่ได้กดติดตามกด subscribe ก็สามารถกดติดตามหรือว่ากด subscribe กดรูปกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อที่ครูเสามีคลิปต่อไปแล้วเราจะได้มาฝึกลีลาศด้วยกันค่ะ